ครับสวัสดีครับ
ลอง ดึงเบิ่งพ่อครับลองดึงปลดเบิ่งครับ
พี่น้อง มื้อนี้มาติดตั้ง
ดึงสายสลิงเบิ่งครับ
ที่ยกมันอเนกประสงค์ของช่างนพเด้อครับเด้อกับรถฟอร์ด รถไถฟอร์ด ที เอส
ครับ
เก้าสิบครับ
ปล่อยปล่อยลงเลยครับผมเป็นหยัง
ยักษ์ใหญ่
เฮ็ดระบบปลดครับ
เป็นระบบของช่างนพคือเก่าแล้วครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่แหละครับคือหลักการมันเพราะว่าเขาขึ้นสูงแล้วเขาว่างลงได้มาเขา
ลองลองยกขึ้นอีกกันนะครับได้สูงบ่ ลองยกขึ้นอีกกันนะ นี่ครับ โอเคครับ ลงครับลง นี่ครับของช่างนพ นี่เท่าแม่เพิ่นผู้ให้ ผู้ให้
ขนาดอันเดียวเนี่ยยังสูงบ่ได้ขนาดบ่ได้ยืดหรอก
นี่ครับ เป็นไหนพอโอเคพอ
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม
ครับผมนี่นี่แหละครับเจ้าของรถเพิ่น นี่ครับ มื้อนี้เพิ่นให้เกียรติมาติดตั้งทั้งผู้บน มาไกลมื้อนี้มาไกลจนว่าสิค่ำแล้วล่ะห้าโมงแล้วมื้อนี้มา ทำการติดตั้ง ที่ยกมันของช่างนพครับ นี่ครับสไตล์ของช่างนพก็สิคือเก่านี่แหละจับหัวครับ เน้น ครับ นี่ นี่ครับเฒ่าแม่เพิ่นผู้เพิ่นว่าจ้างมา สิล่องอีก อันนี้ล้อรถไถครับนี่ติดเผานักๆนี่ ว่ามันสิปลดง่ายบ่นะว่ามันหนักเก่าเอานักๆนี่มันสิปลดง่ายบ่ อยากให้ลองเบิ่งนี่ครับผ่าเฮากับผ่าสองเมตร ผ่าสองเมตร ลบออกเด้อเบิ่งกันเด้อทั้งนั้นฮะมันฟุ้งไป นี่ครับ ยักษ์ใหญ่ฟอร์ด เก้าสิบครับ เมื่อนี้มาติดตั้งอยู่อุดร นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ หาโมงแล้วเฮ็ดแล้วพอดี ออกบ้านสวยฝนก็ตกมื้อเช้านี่ก็เลยมานี่จักหน่อย เอาลองปลดเบิ่งพ่อบาทนี่
ลงอีกจังไงได้บ่เราก็ลองลงอีกจังไงเราก็ลองปลดตรงครับลงอีกจังไง พ่อครับพ่อ
นี่ครับ เบิ่งครับโชว์ระบบปลด
ผมไปนะครับผมเลยครับ
นั่นครับปลดง่าย
เย่ก็เบิ่งว่าใกล้โกแบกบ่
นี่ครับ ที่ยกมันอเนกประสงค์สไตล์ช่างนพครับสนใจติดต่อมาด้วยครับเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ข้างล่าง รับติดตั้งทั่วภาคอีสานครับตา ถูกแพงตามระยะทาง นี่ครับ ฝากในเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่ครับ เจ้าของเป็น
แต่ก่อนกับเฮ็ด
ยักษ์ใหญ่ครับ
หวัง
นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อคลิปนี้เอาสวัสดีครับ